เรื่องที่ให้ไปสืบเป็นยังไงบ้างล่ะ ไปถึงไหนแล้ว ฮะ ได้ความว่ายังไงกัน ผมกำลังสืบอยู่ครับ ครับท่าน นายท่าน ผมกำลังสืบอยู่ครับผม ผมกำลังสืบอยู่ครับ ใจเย็นๆ นะครับ ขอรับท่าน ผมกำลังสืบอยู่ครับผม รออีกนิดนะครับผม งั้นเหรอ ก็ดี ฉันจะได้ไม่กังวลสักที ไอ้พวกที่มันหาเรื่องก็จัดการมันซะ ฆ่ามันซะ จะได้ไม่ถึงเรา เข้าใจไหม ที่ฉันบอกพวกแกเอาไว้นะ ฆ่ามันซะ ถ้ามันจะมายุ่งดีนักแล้วก็ ครับนายท่าน ผมจะทำตามนั้นเลยครับ
จัดการมาใช้ได้ครับ
ไม่ต้องห่วงครับ พวกมันเสร็จแล้วแน่ ใช่ พวกมันต้องเสร็จแล้วแน่ ไป พวกแกออกไปก่อน ฉันต้องการพักผ่อน ออกไปซะ ฉันต้องการพักผ่อน ออกไป ออกไปให้ได้เลย ไป ไปเลย ต้องการ ครับท่าน ไปแล้วนะครับผม ผมไปแล้วนะครับท่าน ผม ความต้องการของฉันกำลังจะสำเร็จแล้ว ฉันจะต้องครอบครองทุกอย่างไว้บนโลกนี้ ทุกอย่างจะต้องเป็นของฉันคนเดียว